โอ้วันนี้อากาศร้อนอีกเช่นเคยนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย วันนี้ นึกยังไงไม่รู้อยากกินไข่ดาวนะครับอยากทานไข่ดาวนะครับ ก็ว่าจะทำไข่ดาวนะครับอร่อยๆทานนะครับเดี๋ยวมาดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเราจะทำไข่ดาวแบบพิเศษนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมี ไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดนะเราใช้ไข่เป็ดนะครับที่จะทำไข่ดาวตัวนี้ นะซื้อมาแล้วเอาไว้ในตู้เย็นตั้งนานแล้วนะครับ ก็เลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะเสียนะฮะ แล้วก็ มีกุ้งด้วยนะครับมีกุ้งด้วย กุ้งก็ซื้อมาตั้งนานแล้วเอาไว้ในช่องฟิต ก็เลยคิดว่า จะทำอะไรกินดีนะนึกอยากกินไข่ดาวแต่ว่าอาจจะใส่กุ้งด้วยนะ อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้กระเทียมนะครับกระเทียมบดกระเทียมสับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราจะทำออกมาเป็นแบบไหน ไม่มีอะไรพิเศษตายตัวนะครับนึกอยากจะทำก็ทำนะครับนึกอยากจะทำก็ทำ เราใช้ไข่เป็ดครับ ผมใช้ไข่เป็ด3ใบนะเพราะว่ากินคนเดียวเอาไม่เยอะนะครับแล้วก็ อันนี้จะมาแยกนะครับไข่ขาวไข่แดงก่อนนะครับแยกไข่ขาวไข่แดง ทำไงมันถึงจะไม่ปนกันเนี่ย <laughs> ใช้มือแล้วเนาะ โอเคนะครับ แยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับไม่น่าจะเห็นเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรากำลังแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำไข่ดาวสูตรพิเศษของเรานะครับ แยกออกไปแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ ไข่แดงครับ ไข่แดงเราแยกไว้แล้วนะครับ อันนี้2ฟองแยกมันแตกไปไข่แดงมันแตกไปใบหนึ่งนะครับ ไข่ขาวเราก็แยกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อ อร่อยแน่เลย ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ ใส่กระเทียมนะครับผัดให้มันเหลืองๆนะครับมันจะได้ อร่อยอร่อย หอมมากเลย หอมกระเทียม กระเทียมเจียวเลย สุดยอด สุดยอด กุ้ง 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 กุ้งนะครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป พ่อครัวหัวป่าครับ พ่อครัวหัวป่า กลิ่นหอมฟุ้งไปเลย ข้างห้องจะบ่นนะฮะ ขอโทษข้างห้องด้วยนะครับ ถ้าคุณได้กลิ่น <laughs> หอม <laughs> หอมฟุ้งนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เราก็จะผัดแล้วก็ให้กระเทียมเหลืองๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ข้างห้องจะว่าไหมเนี่ย เราใส่ไข่เป็ดลงไปนะครับ ไข่แดงลงไปแล้วนะครับ ไข่ขาวสุกแล้วนะครับ ไข่ขาวนี่น่าจะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าเรารอให้นะครับ ไข่แดงนะครับ มันสุกก่อนนะครับ ใครต้องการแบบสุกๆดิบๆนะครับ ก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ หรือใครอยากทานแบบสุกๆนะครับ ก็กลับได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษของใครของมันนะครับ ตามใจชอบนะครับ <laughs> ชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่ไข่เจียว เอ้ย ไม่ใช่ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ดาวสูตรพิเศษสำหรับผมนะครับ ทำไมมันเยอะจังนะ ไข่ดาวให้มัน รอให้ไข่ดาวมันสุกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันอีกที เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ หน้าตาไข่ดาวสูตรพิเศษ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สรุปเป็นไข่ดาวหรือไข่เจียวเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองชิมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ดูแล้วมันไม่ใช่ไข่ดาวอะ จุดประสงค์เราต้องการทำไข่ดาว แต่มันเหมือนไข่เจียว แล้วก็น้ำมันรู้สึกจะเยอะมากเลยนะ <laughs> เยอะมาก มีพริกน้ำปลา พริกน้ำปลานะครับ อันนี้ก็ทำเอง พริกน้ำปลาน่าจะช่วยได้ พริกน้ำปลาราดไปก่อน โอ้โห มาชิมดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง มันก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันอมน้ำมันเยอะไปปะเนี่ย <laughs> ลองอีก น้ำปลาช่วยได้ <laughs> พริกน้ำปลาช่วยได้ แต่ว่า อร่อยอยู่ แต่รู้สึกมันจะอมน้ำมันไปหน่อย <laughs> คิดว่า คงเป็นครั้งแรก แล้วก็อาจจะต้องเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ไม่ทำอีกแล้ว เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ ทำเองกินเองนะครับ อร่อยไม่อร่อย จำใจต้องกิน